สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป random นะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ โอเค คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ เรามาดูกันนะว่าไพ่อยากบอกอะไร อยากสื่อสารอะไรกับคุณ นะเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ ผมเปิดไพ่แบบสี่ใบ โอเคนะ เปิดไพ่แบบสี่ใบนะ เรามาดูใบที่หนึ่งก่อน ใบที่หนึ่งตัวคุณ อ่า โอเค สิบดาบเนี้ยในความหมาย ที่มองนะ คือคุณเป็นคนที่จมอยู่กับปัญหา หรือคุณกำลังดิ่งสุดอยู่กับปัญหาออกจากปัญหาไม่ได้ หนึ่งละ สอง ปัญหากำลังรุมล้อมตัวคุณ แต่ปัญหานี้มันก็ได้สิ้นสุดที่ตัวคุณแล้ว สิบ สิบดาบ ปัญหาได้จบลง แต่มันยัง มันยังไม่ได้จบแบบสมบูรณ์แบบ กำลังจบแล้วเริ่มที่จะเป็นหนึ่งดาบใหม่ นะ นักเรียนดูนะ สิบดาบ ฉากต่อไปของสิบดาบคือหนึ่งดาบ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมาถึงปลายสุดของปัญหา ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณหมดแล้ว อ่า และคุณพร้อมที่จะเริ่มใหม่ คือคุณอาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องสะสางปัญหา เคลียร์ปัญหา แต่ มีแต่นะ คุณอย่าจมดิ่งอยู่กับปัญหาเหล่านั้น เพราะว่าสิบดาบอะถ้าเปิดมาเลยปุ๊บเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณอะดำดิ่งอยู่กับปัญหาเป็นคนจมทุกข์ไง ในความหมายของไพ่นะ เป็นคนจมทุกข์ อยู่กับความทุกข์ หลุดพ้นไม่ได้ แต่ฉากต่อไปคือหนึ่งดาบ ใช่ไหม สิบดาบเสร็จแล้ววนรอบเป็นหนึ่งดาบ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะหลุดแล้ว อ่า บางคนบางท่านบอกโอ้เป็นซึมเศร้านะ มีแต่ปัญหานะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณหลุดได้อะแป๊บเดียวละ คุณคิดได้นะ พัวเดียวหลุดเลย หลุดจากสิบดาบแน่นอน เพียงแต่ว่าใจคุณนะคิดได้หรือยัง ว่าปัญหาทางออกทางแก้เป็นยังไง แต่ตอนนี้ตัวคุณสภาพว่าเอาตัวคุณก่อนนะ ตัวคุณอยู่กับปัญหา จมอยู่กับปัญหานะ เรามาดูสภาพแวดล้อม ตำแหน่งของสภาพแวดล้อมจะจะบอกได้ว่าคุณนะหลุดหรือไม่หลุด โอเค สภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงนั่นนะ แสดงว่าคุณนะ น่าจะหลุดแล้ว สิ่งที่เป็นมาสิ่งที่ทำมา มันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน Wheel of Fortune เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะ ถ้าคุณคิดได้ปุ๊บ ปัญหาหลุดทันทีนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย ปัญหาอยู่ที่ความคิดของคุณเอง ถ้าคุณคิดว่ามันคือปัญหา มันก็เป็นปัญหา แต่ถ้าคุณคิดว่า ปัญหานี้เล็กนิดเดียวมันก็เล็กนิดเดียว ปัญหานี้ความทุกข์นี้จะหลุดหรือไม่หลุดอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ใจของคุณเองว่ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหม กล้าที่จะมองความทุกข์ในรูปแบบไหน โอเคแหละถ้าคนที่อยู่ในความทุกข์เขาก็จะบอกว่าคุณไม่เคยอยู่ในความทุกข์คุณไม่รู้หรอกว่าความทุกข์มันสาหัสแค่ไหน แต่ในมุมมองของคนที่หลุดจากความทุกข์แล้วเขาก็จะกลับมาบอกว่าความทุกข์เป็นเรื่องแค่นี้เองนะมองสองมุมนะเหรียญมีสองด้าน Wheel of Fortune เหมือนกันกงล้อก็มีสองด้านเหมือนกัน โอเคแหละ ตัวคุณอยู่ในความทุกข์สภาพแวดล้อมตอนนี้มันจะผลักดันให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือและแบบฉับพลัน โอเคเรามาดูใบที่สาม ปัญหาของคุณ เรามาดูที่ปัญหาอะไรอ่ะมีปัญหาอะไร คุณใจดีเกินไปหรือเปล่า Empress คือความใจดีความใจดีอยู่ในตำแหน่งของปัญหาปัญหาคุณเป็นคนใจดีแล้วมีคนมาเอาเปรียบคุณ อย่างนั้นใช่หรือเปล่า ไพ่ใบนี้มันมองได้สองกรณีหนึ่งคุณเป็นคนใจดีเกินไป คุณเป็นคนให้ พอคุณให้มากๆเขาก็มาเอาเปรียบมาเอาเปรียบมาเอาเปรียบ คุณก็เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเป็นแบบนี้ ประการที่สองผมไม่แน่ใจนะว่าคุณเองอะ ทุกข์เพราะคุณตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่า กังวลในเรื่องของการตั้งครรภ์คุณอาจกำลังท้องอ่อนๆหรือกำลังท้องอยู่แล้ว คุณหลุดจากปัญหาไม่ได้คุณภาวะพะวง กลัวว่าลูกในท้องคุณจะมีปัญหา เป็นสองกรณีนะอ่า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคนท้องอยู่ก็ได้หรือเป็นคลิปของคนใจดีก็ได้เพราะว่าในตำแหน่ง Empress อยู่ที่ปัญหา ปัญหามาจากความใจดี Empress ง่ายเกินไป หรือคุณกำลังพาอยู่ในภาวะตั้งครรภ์ โอเคเรามาดูใบที่สี่หนทางการแก้ไข ปัญหาทุกปัญหามีการแก้ไขเราจะหลุดออกจากปัญหานี้ได้อย่างไร อ่ะใบนี้ละกัน โอเค คุณต้องเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกและความคิดใหม่คุณนะ อารมณ์เหมือนจะได้ไปอยู่ที่ใหม่จบจากสิ่งเก่าผมบอกได้เลยไพ่สี่ใบเนี้ย random สี่ใบเนี้ยสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณคือ ความทุกข์ กับความเสียใจมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว เปิดมาด้วยสิบดาบมันเป็นความทุกข์ความทุกข์สิบดาบคือกำลังจบสิ้นคุณจะก้าวสู่วันใหม่ สิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่เพราะฉะนั้น คนที่มาดูคลิปนี้นะ ความทุกข์ความโศกความเศร้ากำลังหมดไป อ่า ความทุกข์ความโศกความเศร้ากำหนดหมดไปมันจะก้าวสู่วันดีๆ The Death จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่เห็นไหมคุณจะคิดได้เพราะว่ามี Wheel of Fortune มาพร้อมคู่กับประกบกับ Empress จะมีคนมาช่วยเหลือ จะมีคนมาสนับสนุน มีคนมาให้การอุปถัมภ์มาเป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้น ไพ่อยากบอกอะไรกับเรา คนที่จมทุกข์คนที่มีปัญหา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะจบปัญหาแล้วได้ด้วยตัวเอง ปัญหาที่คุณผ่านมาอุปสรรคที่ผ่านมามันจบลงแล้ว ไพ่บอกมางี้เลยว่าจบลงแล้วนะ สิ้นสุดของปัญหาสิ้นสุดของความทุกข์แล้วก้าวต่อไป คือการได้เกิดใหม่คุณจะได้ชีวิตใหม่ได้ความสุขกลับมาอีกครั้ง อ่าสิ่งดีๆกำลังเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ โอเค random ในที่นี้นะใน คลิปนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคือ สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ อ่าในวันสองวันเนี้ยผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปัญหาที่ผ่านมามันจะจบไป แล้วมันจบแบบปุ๊บปั๊บเลยนะ ปัญหาจบแบบ Wheel of Fortune นี่ไงสิบดาวประกบ Wheel of Fortune ปัญหาอยู่ๆมันก็จบอยู่ๆมันก็ง่ายอยู่ๆมันก็เคลียร์อยู่ๆมันก็หายไปเอง อ่าเขาถึงบอกไงว่าบางสิ่งบางอย่างโชคลาภไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อ มันมาของมันเอง โชคลาภของคุณ ปัญหาของคุณจบ เห็นไหมปัญหาจบของมันเองลาภของคุณกำลังวิ่งเข้ามาหา คือมันเป็นขบวนการตามธรรมชาติถึงเวลาจบก็จบถึงเวลามาก็มาเพราะฉะนั้นชีวิตมีอะไรไม่แน่นอน อย่าไปยึดติดกับมันนะโอเคจบแล้วนักเรียนนักศึกษาพอเข้าใจพอ วางไพ่พออ่านไพ่แบบนี้ได้นะครับโอเค จบแล้วนะใครอยากทราบความหมายของไพ่วางไพ่ไม่ถูกวางไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้มาปรึกษานะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ